อาจารย์ครับ ถ้าพ่อกับแม่เนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่ว่าเลิกกันแล้วเนี่ยลูกมีสิทธิ์ได้รับมรดกไหมครับ
หลายคนเข้าใจผิดว่า พ่อแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่ไปแจ้งเกิด เพราะฉะนั้นลูกก็เป็นลูกของพ่อมีสิทธิ์ได้รับมรดก มันต้องพิสูจน์กันเอาอย่างนี้ ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรส ลูกเป็นลูกของแม่ตามกฎหมาย มีสิทธิ์ได้รับมรดกของแม่100%แต่พ่อเนี่ยหลักฐานแค่แจ้งมีชื่อในใบเกิดอย่างเดียวมันไม่พอ ถ้าเกิดเลิกกันจะต้องไปพิสูจน์อีกว่าลูกนั้นเนี่ยเป็นลูกของพ่อหรือเปล่า อันนี้มีความเสี่ยง ถ้าตามกฎหมายพิสูจน์ได้คุณมีสิทธิ์ได้รับมรดก แต่เพื่อบริหารความเสี่ยง ผมแนะนำนะครับ 1. ไปจดรับรองบุตร เพื่อมีหลักฐานว่าลูกเป็นลูกของพ่อ ต่อให้เลิกกันอย่างไรยังเป็นลูกของพ่อตามกฎหมายยังคงมีสิทธิ์ได้รับมรดกอยู่นะครับ อีกอันนึงถ้ายังไม่สะดวกก็ไปทำพินัยกรรม แต่ถ้าทำพินัยกรรมแล้วมันก็มีความเสี่ยงว่าพินัยกรรมนั้นแก้ได้ตลอด ทางที่ดีที่สุดจดทะเบียนสมรสและอย่าเลิกกันเลยครับ ใครมีความเสี่ยงแบบนี้ลองบริหารความสัมพันธ์ดูนะครับ
SFIL ทนายส่วนตัว มือขวาที่ปรึกษาประจำที่คุณควรมี คุ้มค่ามากกว่าที่คุณคิด ติดต่อรับแผน ขอรับคู่มือสำหรับคุณ ด่วน จำนวนจำกัด